สวัสดีค่ะ มาอีกแล้วจ้ะวันนี้นะคะ ก็หงหยกเหมือนเดิมละค่ะ หงหยกออสโลเหมือนเดิมนะคะ อยู่ออสโลนะคะ วันนี้ก็จะมา คุยเรื่องความสวยความงาม นะคะ พี่น้องคะสไตล์ฉันเด้อเนี่ยอันดับแรกก่อนฉันขอคุยก่อนสไตล์ฉันนะฉันชอบเสื้อเชิ้ตฉันชอบใส่ไอ้ของที่แบบไม่ต้องไปแพงไปหารุหรานะ มันก็มีเบื้องนิดนึงแต่ว่าอันนี้นะชอบชอบไอ้กำไลนะคะ มันก็ทำให้เองใส่เสื้อเชิ้ตใส่สีอะไรเองก็มาใส่มันจะได้ดูสดชื่นนิดหน่อยใช่ไหมคะ ที่นี่นะคะ พี่น้องเคยไหมคะ ที่ว่า เองพวกเองมาอยู่เมืองนอกใช่ไหมคะ ผิวพรรณก็จะแบบ แห้งนะคะผิวร่างกายเองแห้งบางทีพี่น้องเคยเป็นไหมคะ ที่แบบว่า อะไรนะผิวแล้วมันจะแสบอะค่ะ เวลามันแห้งแล้วมันจะแสบแล้วมันมันเป็นมัน มันรู้สึกว่ามันจะเป็นเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบ แสบๆแห้งๆแล้วก็เป็นขาวๆบางทีเองไม่ได้ทาครีมเนาะพี่น้องเนาะบางทีก็ขี้คร้านนะคะ นี่มาคุยบ้านภาษาบ้านฉันนี่แหละเหมือนเดิมค่ะ มันก็ขี้คร้านทาพี่น้องบางทีมันก็โอ๊ยเหนื่อยบางทีเองก็เหนื่อยเนาะบางทีเองไปข้างนอกมาอะไรเองก็ไม่ได้ อยากดูแลตัวเองมากมันจะเป็นพักๆยิ่งเราอายุเยอะด้วยนะพี่น้องนะ บางวันก็เหนื่อยง่ายเนาะเองก็ไม่ได้มาดูแลร่างกายอะไรมากมายค่ะ ที่นี่จะมาแนะนำอีกนิดหนึ่งนะคะใครใครอยากทำก็ทำนะคะสูตรใครสูตรมันอีกมันแหละเหมือนเดิมค่ะถ้าใครเชื่อก็ทำใครไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรค่ะเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีที่เล่าสู่กันฟัง ว่ามีมีตัวหนึ่งนะคะเวลาเราเองอาบน้ำอะค่ะพี่น้องอาบน้ำเสร็จนะตัวนี้ช่วยได้พี่น้องรู้ไหม มันนุ่มพี่น้องรู้ไหมครีมอะไรคะ ตัวนี้ค่ะพี่น้องนี่ไม่ต้องไปหาไกลเลยนะคะ เอาในบ้านแล้วก็เออเดี๋ยวก่อนเอาขออธิบายก่อนว่า เองอะไปซื้อกันไหนได้เบิ้ง ไปซื้อกะร้านทั่วไปร้านกับข้าวประเทศนี้นะคะร้านแขกก็ได้ค่ะร้านแขกร้าน นอร์เวย์ก็จะมีร้านกีวีเนาะเหมือนร้านห้างห้างที่ขายกับข้าวอะค่ะร้านอาหารทั่วไปนะคะเรมงเรมาอะไรเมนีอะไรทั่วไปนะคะ ร้านแขกร้านไหนก็ได้ พี่น้องคะใช้ตัวไหนกันไหมคะ นี่ค่ะจิมซอนสันแต่มันไม่สวยเด้อพี่น้องเด้อเพราะอะไรรู้ไหมคะฉันนะใช่ใช่จึงจะหมดแล้วเห็นไหมคะเนี่ยเห็นไหมเหลือนิดหนึ่ง ตัวพี่น้องเอ้ยถึงมันไม่ช่วยได้เยอะนะแต่ฉันว่าช่วยได้เยอะเพราะว่าอะไรไหมจากผิวที่แห้งๆน่ะมันกลับเป็นนุ่มชุ่มชื้นค่ะพี่น้อง พี่น้องทำไงรู้ไหมคะวิธีทำเด้อค่ะ เวลาเองอาบน้ำพี่น้องถูกไหมอาบ อาบไปแล้วเนี่ยเองอาบทุสบู่อาบอะไรอาบ คิดถึงผู้บ่าวคิดถึงอะไรก็ว่ากันไปนะคะ อาบไปเรียบร้อยอาบเสร็จแล้วเองก็แต่พี่น้องมีเคล็ดลับอยู่อันหนึ่งนะคะตอนอาบน้ำเสร็จพี่น้องอย่าเพิ่งเช็ดตัว ถูกไหมคะถ้าเช็ดตัวปุ๊บเนี่ยมันก็แล้วเองก็มาทาครีมใช่ไหมคะทาครีม แต่ว่าอันนี้ไม่ใช่ เพราะว่าอะไรไหมฉันจะมาบอกว่าทำไมใช้ตัวนี้นะคะ เวลาพี่น้องอาบน้ำเสร็จนะคะ อาบน้ำเสร็จเรียบร้อย เรียบร้อยใช่ไหมคะ พี่น้องใช้ตัวอันนี้นะคะครีมจอนสันนะคะ ใส่ลงฝ่ามือเลยค่ะ ใส่ก็ใส่หลายคือกันนะคะ ใส่หลายคือกันเด้อฉันใส่โทษทีเดียวฉันเอาถ้วยมาด้วยเพราะอะไรฉันกันเหนียว ว่ามันนะใส่ประมาณเนี้ยค่ะพี่น้อง อุ้ยนี่ย่อยเห็นไหมคะ ใส่อุ้งมือเลยนะคะ พี่น้องใส่ประมาณอุ้งมืออย่างนี้เลยนะคะนี่ค่ะ ใส่มากๆเลย สองสามรอบนะคะ พี่น้องอุ้ยโทษทีค่ะเนี่ยเห็นไหมมันนะ แล้วมันจะนุ่มพี่น้องนี่ฉันก็เอามาทามือด้วย มันจะนุ่มพี่น้อง มันจะนุ่มเพราะอะไรรู้ไหมตอนที่ว่าเองอาบน้ำเสร็จค่ะ เอาตัวนี้น่ะมาใส่อุ้งมือแล้วก็ลูบไปทั้งตัวพี่น้อง ลูบหลังลูบหน้าลูบคอลูบลูบให้หมดเลยลูบตอนเปียกๆนะคะที่มันกำลังเป็นเหมือนเหมือนหยดน้ำค่ะ ลูบไปให้หมดเลยค่ะ ลูบทั้งตัวลูบทั้งเท้าลูบทั้งตะตุ่มลูบไป ไม่ใช่ว่าลูบลูบอย่างนี้ธรรมดานะคะพี่น้องลูบแล้วก็เหมือนนวดนะคะนวดไปในตัวนวดผิวไปในตัวตอนที่เอง อาบน้ำอะค่ะ ตอนตอนที่อาอาบน้ำเสร็จนะคะที่ว่าอุ้ยพูดพูดผิดค่ะตอนที่เองเปียกๆอยู่นะนวดเข้าไปเอาจนชุ่มนะคะไม่ใช่ว่าคนเดียวสามสามสามอุ้งมือเด้อสามอุ้งมือที่ฉันทำให้ดูนะคะ นวดเข้าไปนวดทั้งตัวนวดนวดนวดสักพักหนึ่งนวดไปร้องเพลงไปโอ้ยมีความสุขค่ะอาบน้ำนะคะ แล้วเกิดอะไรรู้ไหมคะคิดไปนวดไปแล้วนวดตะตุ่มนวดหัวเข่านวดอะไรนวดเท้า นวดแถวนี้ให้หมดเลยค่ะพี่น้องนวดทั่วร่างกายนวดแล้วให้มันสักพักหนึ่งนะคะอย่ารีบอย่ารีบแบบว่า อะไรนะคะ อย่ารีบเช็ดตัวเลยจักนิดหนึ่ง จักนิดหนึ่งพอรู้สึกว่าเออเองผิวเองมันมันมันชุ่มมันจะมันจะรู้สึกนุ่มนะคะพี่น้อง มันจะรู้สึกนุ่มแล้วผิวจะลื่นพี่น้องลื่นแล้วใสเด้ไทยไปนิดนึงนะเพราะว่ามันหนาหนาวเองอยู่เมืองนอกนะจ๊ะ เพราะว่าเองมันจะผิวแห้งเนาะบางทีก็ไม่ได้ขยันมาทาครีมนะคะ เพราะว่าสูตรของฉันเนี่ย ที่ฉันมาบอกพี่น้องเนี่ยเพราะว่าหนึ่งไม่ต้องมาใช้ครีม บางทีเองรีบพี่น้องบางทีคนเราอยู่เมืองนอกรีบไปทำงานรีบอะไรเองรีบใช่ไหมคะบางทีก็ขี้ข้านทาแต่ตัวนี้ช่วยได้พี่น้องอย่างน้อยมันช่วยเขาเรียกอะไรช่วยเบื้องต้น ช่วยเบื้องต้นว่าเองโอเคนะรักดูดูแลรักษาผิวนิดหนึ่งนะคะพี่น้อง เออเห็นไหม นิดๆหน่อยๆนะเคล็ดลับนิดๆหน่อยๆพี่น้องช่วยได้เยอะนะยิ่งยิ่งอายุเยอะแล้วนะผิวพรรณพวกเองนะพวกเองพวกเองพอจะขาดเลยนะคะ ขาดวิตามินซีขาดอะไรสารพัดขาดวิตามินดีพอเองมาอยู่เมืองนอกนาน เห็นไหมคะมันจะแห้งเร็วมันจะเป็นเหมือน โทษทีนะมันจะเป็นร่องๆน่ะฉันก็พูดไม่นอกมันแห้งอะพวกแห้งแห้งกร้านเนาะบางทีนะนะมันก็ไม่ใช่กร้านมากเพราะว่าอากาศที่เมืองนอกเนี่ยคือเองได้เปรียบตรงที่ว่า เองเองอะไรนะได้อากาศมันดีถูกไหมคะแต่ที่นี่ว่า ได้อากาศดีก็จริงนะคะพี่น้องแต่เองอาบน้ำร้อน ผมฉันน่ะเสียหมดพี่น้องฉันทำไงก็ไม่ได้อันนี้ฉันไม่กล้าฉันไม่กล้ามาแนะนำดอกผมผมผมฉันเนี่ยฉันอยากฟังความคิดเห็นของพี่น้องเบื้องว่าพี่น้องทำยังไงของฉันแข็งแต่ผิวพรรณเนี่ยฉันกล้าอย่างหน้าตาครีมเนี่ยฉันกล้าเพราะว่าฉันประสบการณ์เพราะฉันชอบใจไหมคะทาไปเลยค่ะทาไปเลยค่ะทาไปแล้วมันจะนุ่มพี่น้องเชื่อฉันเด้อนะเชื่อฉันสักทีไปเถิดนะ นะทำไปเลยค่ะทำไปเลยเพราะว่าเองอายุเยอะแล้วทำผิวมันจะได้สวยถูกไหมคะพี่น้องดูแลตัวเองค่ะ ถูกไหมคะเพราะว่ายิ่งตอนนี้นะคะมีเวลาอยู่บ้านเพราะว่าโควิดเนี่ย เขาให้อยู่บ้านเองก็ต้องมีอะไรทำให้มันเองก็มาดูแลตัวเองถูกไหมคะดูแลเพื่อตัวเราเองคนที่สองนี่ใครจะดีใจรู้ไหม คนข้างเคียงค่ะหวานใจค่ะ เอ๊ะทำไมช่วงนี้คน ศรีภรรยาหรือแฟนหรือ สุดที่รักมีความสุขแท้ทำไมสวยแท้เห็นไหมเขาจะได้ไม่ไปไหนจ้าถูกไหมจ้าใครอย่าว่าเด้อตรงนี้มีส่วนเด้อเนี่ยไม่ว่ากันถูกไหมคะมีผู้ชายคนไหนชอบมั่งเองปล่อยตัวนะไม่ได้ อย่าไปปล่อยตัวพี่น้องอย่าไปปล่อยตัว ปล่อยได้แต่ปล่อยแป๊บหนึ่ง ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมาแต่งตัวค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงอากาศที่เป็นช่วงเวลาที่ดีที่ หนึ่งเองก็แบบเหมือนเขาเรียกอะไรนะภาษาวันเองเองได้พักผ่อนเต็มที่เองได้อะไรเองมีเวลาให้ตัวเองเพราะว่าเขาไม่ให้ไปเจอผู้คนถูกไหมคะเพราะมันช่วงหยุดเชื้อหยุดโควิดอยู่บ้านนะนี่แหละพี่น้องทำเลยนะคะเพราะอะไรคนข้างเคียงจะได้อืม หวานใจฉันทำไมงามเจน ใช่ไหมจ๊ะอะไรทำเด้อจ้าพี่น้องทำนะคะสูตรนี้นะคะวันนี้ก็ ไอ้หงหยกก็จะมาบอกแค่นี้แหละฉันน่ะเปลี่ยนชื่ออย่าว่าฉันเด้อเพราะว่าฉัน ยังใหม่อยู่แต่ว่าพี่น้องถ้าเกินแบบว่าใครอยากแบบเปลี่ยนชื่อให้ฉันฉันก็ไม่ว่าเพราะว่าฉันว่าชื่อหงหยกเนี่ยเป็นชอบส่องกระจกชอบสวยงามนะคะอันนี้เคล็ดลับดีๆนะคะจากฉันค่ะอันนี้ก็ลองไปทำกันเด้อพี่น้องค่ะสูตรนี้เด้อค่ะอย่าลืมนะคะนี่อันนี้เด้อจ้ะ เนี่ยจอห์นสันของเด็กน้อยนี่ค่ะมันดีมาก เออพี่น้องลืมบอกไปไม่ใช่ได้ใช่ได้แต่เองเด้อค่ะลูกด้วย ลูกด้วยค่ะถ้าแฟนเองนะแฟนเองเขายิ่งผิวแห้งด้วยใช่เลยค่ะใช่เลยทำตามเลยนะจ๊ะ แล้วจะบอกว่าคิดถึงฉันอีกแล้วฉันก็จะมาบอกอีกเรื่อยๆนะคะพี่น้องจ๋าขอบคุณนะคะที่มาดูฉันอีกค่ะวันนี้ก็ขอให้ มีเวลาที่ดีเหมือนเช่นเดิมค่ะขอให้มีแต่ความสุขทุกไปวันๆค่ะเออพี่น้องเห็นไหมสุดท้ายเนี่ยฉันก็จะลูบผมนิดนึงเนี่ยโอ้ยผมโอ้โหจะได้งามพี่น้องเห็นไหมเอาเอามาลูบผมสุดท้ายเห็นไหมคะ เห็นไหมคะเนี่ยมันก็เรียบชึงเลยเห็นไหมนี่เรียบนี่โอ้ยหัวงอกอย่าดูด้วยค่ะอันนี้หัวงอกแล้ว โอเคขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องจ๋าสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า